เพจฟุตบอล THAILIVE เพจฟุตบอลไทยสำหรับแฟนบอลทุกยุคทุกสมัย เอาใจใส่เรื่องราวข่าวสารเพราะเราเชื่อว่าพลังขับเคลื่อนฟุตบอลไทยจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีแฟนบอลตัวจริงเช่นคุณ กับช่วง THAILIVE Talk BALLTHAI โดยวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ตัดสินของเมืองไทย ที่ได้รับโอกาสไปตัดสินในเกมระดับท็อปของศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์ก่อนจะได้ประเดิมสนามตัดสินในเกมนัดแรกที่ห้อง VAR พร้อมกับการสร้างคุณงามความดีด้วยการช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงคำตัดสินให้กลายเป็นลูกจุดโทษแก่ทีมชาติ UAE นั่นคือผู้ตัดสินอย่างคุณศิวกรภูอุดม หรือที่เราจะรู้จักในชื่อเล่นอย่างเปาโค้ช ที่ยังคงรักษามาตรฐานการตัดสินเอาไว้แบบเป็นกลาง ถึงขั้นที่ว่าทำเอาผู้ตัดสินในสนามบางรายต้องอับอายและพร้อมตบมือชื่นชมมาแล้ว แต่ก่อนจะรับชมคอนเทนต์ฝากกดไลค์กดติดตามเพจฟุตบอล THAILIVE ทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเรากันนะครับ ในเกมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนัดแรกของกลุ่ม C ระหว่างทีมชาติ UAE ต้องพบกับทีมชาติฮ่องกง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมการตัดสินนัดแรกของทางศิวกรภูอุดมก็ว่าได้ เมื่อเจ้าตัวต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้ตัดสินห้อง VAR เพื่อคอยเช็คในจังหวะที่ทางผู้ตัดสินในสนาม อาจจะเกิดข้อผิดพลาดไป ซึ่งในเกมคู่ดังกล่าวก็มีด้วยกัน 2 จังหวะ ที่ถูกจับมาเป็นประเด็นชื่นชมทางศิวกรภูอุดมอย่างมาก เมื่อเจ้าตัวได้เข้าไปแทรกแซงการตัดสินในสนามของทางมหมัดทาครี เกี่ยวกับประเด็นการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ที่ทางผู้ตัดสินชาวสิงคโปร์ตัดสินใจไม่ให้จุดโทษถึง 2 ครั้ง 2 ครา ก่อนจะเป็นทางศิวกรภูอุดมต้องอธิบายแก่ทางผู้ตัดสินมหมัดทาครี ไปเช็ค VAR ถึงความถูกต้องทั้ง 2 จังหวะ ซึ่งในจังหวะแรกนั้นทางมหมัดทาครี ไม่ได้เป่าให้จังหวะที่นักเตะของทีมชาติ UAE ถูกสไลด์เต็มแรงจุดโทษ จนสร้างความมึนงงแก่ผู้บรรยายอย่างมาก ก่อนที่ในจังหวะถัดมาทางผู้ตัดสินมหมัดทาครี จึงเปลี่ยนแปลงคำตัดสินเป็นลูกจุดโทษแก่ทีมชาติ UAE และยิงเข้าไปชนะด้วยสกอร์ 3-1 ซึ่งแน่นอนว่า 2 จังหวะดังกล่าวนี้ ทางศิวกรภูอุดมได้รับเครดิตคำชมจากแฟนบอลชาวไทยอย่างมาก เกี่ยวกับโดยการตัดสินชนิดที่ว่าละเอียดทุกจังหวะ ไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รวมถึงจะเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีให้แก่กรรมการผู้ตัดสินของเมืองไทยอีกด้วย สมชื่อกรรมการในระดับฟีฟ่าอีลิทของเมืองไทย พร้อมกับตำแหน่งผู้ตัดสินเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่ถูกยอมรับจากนักเตะหลายรายมาแล้ว ถึงการตัดสินชนิดที่ว่ายกระดับฟุตบอลไทยให้เกิดมาตรฐานที่ดีที่สุดทำให้ตัวของเปาโค้ชศิวกรภูอุดมได้รับโอกาสตัดสินเกมระดับใหญ่มาแล้วมากมาย โดยก็มีที่มาจากบุคลิกนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองในสนามมาตลอดทุกเกมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นความเฮี้ยมในสนามของศิวกรภูอุดม ที่กล้าแจกใบเหลืองให้แก่นักฟุตบอลที่ไม่ให้ความเคารพในการตัดสินของตนเอง และยังเคยแจกใบแดงโดยตรงให้แก่นักฟุตบอลที่มีพฤติกรรมหยาบคายมาแล้ว โดยในเคสนี้ก็ขอยกตัวอย่างกัปตันเฟยศิวกรเตียตระกูล นักเตะของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่เคยได้รับใบแดงจากพฤติกรรมด่าผู้ตัดสินมาแล้ว นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของทางศิวกรภูอุดมที่ก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก จากการที่ตัวของเปาโค้ชไม่เคยเกรงกลัวต่อนักเตะรุ่นใหญ่ หรือแม้กระทั่งบอร์ดบริหารผู้มีอิทธิพลในบางช่วงเวลา โดยการจ้องหน้ากลับด้วยสีหน้าทะมึงทึง ยืนจังก้า จ้องหน้าท้าประลอง จนทำให้นักฟุตบอลบางรายถึงขั้นกลัวและเดินหนีมาแล้ว นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเสียงกดดันจากแฟนบอลในสนาม ที่สามารถแผดเผากำลังใจกรรมการจนบางราย ถึงออกอาการเข่าทรุดมาแล้ว แต่ทว่าก็ไม่สามารถทำอะไรชายผู้มีนามว่าศิวกรภูอุดมได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ตัดสินน้อยคนนักจะปฏิบัติตาม ผนวกกับว่ากฎกติกาของทางเปาโค้ชศิวกรภูดมนั้นมีในหัวละเอียดยิบราวกับท่องตำรา อธิบายละเอียดยิบ ทำไมจังหวะนี้ได้ฟาวล์ทำไมจังหวะนี้ไม่ได้ฟาวล์เพื่อให้เกมการแข่งขันเดินหน้าต่อไปในความถูกต้อง ยิ่งเป็นเกมการแข่งขันที่มีความกดดันยิ่งใหญ่ และเป็นเกมระดับบิ๊กแมตช์แล้วนั้น แน่นอนว่าเรื่องของการเดิมพันศักดิ์ศรีย่อมมีอยู่เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป ดังนั้นผู้ตัดสินที่จะชี้ชะตาเกมการแข่งขันต้องมีความเป็นกลางและไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลมืด จึงส่งผลให้ทางเปาโค้ชศิวกรภูดม มักได้เป่าตัดสินเกมใหญ่อยู่เสมอนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นกรรมการที่ตัดสินเกมใหญ่ที่มีผลสูงได้ดีมาโดยตลอด จากการที่เปาโค้ชศิวกรภูดม ผ่านการเก็บประสบการณ์ในการเป่าการแข่งขันมาแล้วอย่างมากมาย จากการเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อกีฬาชื่อดังอย่าง T-Sport 7 ว่า ตลอดการตัดสินที่ผ่านมา ผมไม่เคยจำในเกมที่ผมตัดสินได้ดีเลย แต่ผมจะจำในเกมที่ผมมองว่า ผมตัดสินได้ไม่ดีพอ เพื่อนำเกมตรงนั้นมาปรับปรุงในเกมการตัดสินนัดถัดไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสุดยอดแนวคิดหลักการของศิวกรภูดม ผู้ตัดสินเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่แสดงออกมาให้เห็นถึงมาตรฐานการตัดสินที่สูง แม้ว่าจะในรายการระดับนอกประเทศ หรือในประเทศก็ตาม เพราะในมุมมองความคิดเห็นของทางเปาโค้ชนั้น มีเจตนาต้องการยกระดับการตัดสิน ไม่ใช่เพียงเพราะอยากให้ตัวเองพัฒนาเพียงฝ่ายเดียว แต่การจะพัฒนาได้นั้น ผู้ตัดสินทุกท่านในศึกไทยลีก จะต้องเติบโตพัฒนาไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะยกระดับฟุตบอลไทยให้เกิดการพัฒนา บริสุทธิ์ ยุติธรรม สนุก และน่าดูชมในทุกๆเกมการแข่งขันนั่นเองครับ และเรื่องราวของ THAILIVE Talk บอลไทยในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวของนักเตะสโมสรทีมใด พบกันได้กับช่วงเวลาใหม่ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ